ณบัดนี้ขอเชิญท่านสดับฟังคติธรรมและคำสอนของท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์พุทธทาสพิขุแห่งสวนโมกขะพลารามอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีเรื่องคู่มือมนุษย์ บทนำเรื่องของท่านประธานมูนิธิเผยแพร่ชีวิตประเสริฐนายวิโรธสิริอัตทำไมข้าพเจ้าจึงต้องพยายามเป็นมนุษย์ให้ได้แม้ว่าบิดามารดาและบรรพบุรุษของข้าพเจ้าจะนับถือพุทธศาสนา เมื่อเยาว์วัยข้าพเจ้าก็เคยไปวัดทำบุญไหว้พระกับท่านแต่ก็ไม่รู้ความหมายของการกระทํานั้นเลยแต่เมื่อข้าพเจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่า,าศาสนาไม่จําเป็นแก่คนเราเลยโดยคิดว่าคนเราหากมีเงินเพื่อซื้อหาสิ่งที่ตนปรารถนาก็เป็นการเพียงพอแล้ว และยังเห็นไปว่าหากไปมีาศาสนาเข้าจะเป็นการเพิ่มภาระหน้าที่โดยไม่จำเป็นเลยข้าพเจ้าจึงกลายเป็นคนไม่มีาศาสนาอยู่ระยะหนึ่งต่อมาข้าพเจ้าเกิดความคิดขึ้นว่าคนเหล่านี้ไม่เห็นมีอะไรวันหนึ่งวันหนึ่งเช้าขึ้นก็กินทำงานเที่ยวเตร เสพกามแล้วนอนซ้ำๆซากๆไม่เห็นมีแก่นสารอะไรเลยถ้าเช่นนั้นคนเราเกิดมาทำไมทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันแน่ข้าพเจ้าตั้งปัญหาถามตนเองและปัญหาอื่นๆอีกมากมายเช่นว่าชีวิตคืออะไรทำอย่างไร จึงจะได้หรือพบสิ่งที่ชีวิตต้องการนั้นแต่ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถตอบปัญหาชีวิตดังกล่าวได้ปลายปีพุทธศักราช2501ข้าพเจ้าโชคดีอย่างประหลาดที่ได้พบหนังสือเล่มนี้ชื่อแปลกดีคู่มือมนุษย์มนุษย์จำต้องมีคู่มือด้วยหรื ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์หรือเปล่าขณะนั้นข้าพเจ้าเข้าใจเอาง่ายๆว่า กล่าวมาแล้วข้าพเจ้าก็เสียชาติเกิดคู่มือมนุษย์ที่ได้จัดทำขึ้นในครั้งนี้ได้บันทึกจากการเรียบเรียงของคุณปุ่นจงประเสริฐผู้จุดประกายแห่งชีวิตให้กับมวลมนุษย์บุญกุศลอันจักบังเกิดขึ้นจากการกระทำในครั้งนี้ ขออุทิศแด่คุณปุ่นจงประเสริฐด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งด้วยความสุจริตและหวังดีจากธรรมสภา